ครับผมสมคิดรัตนบุรีนะครับประธานกรรมการบริษัท Friend OA Center จำกัดนะครับ ครับในการทำงานก็จะมีปัญหาหลากหลายนะครับมีทั้งปัญหาเรื่องของทีมขายนะครับก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับในการทำงานเรื่องของการ report ตอนนี้เราเอา Kintone มาใช้กับทีมขายซึ่งตอบสนอง การทำงานได้ดีมากครับโดยเฉพาะการ report นะครับการ comment ภายใต้ระบบนะครับเหมือนกับเราทำงาน อยู่ใกล้ชิดกับพนักงานของเราเลยครับ
สวัสดีครับผมโอม IT Support จากบริษัท Friend OA Center นะครับ ปัจจุบันนี้ทาง Friend OA ได้นำโปรแกรม Kintone มาใช้ในส่วนของฝ่ายขายนะครับ เอาไว้นำเสนอสินค้าให้ลูกค้า แล้วก็แอปพูฟงานนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ Kintone เราได้นำมาวางแผนที่จะพัฒนาต่อยอดในการใช้งาน ในส่วนงาน service แล้วก็ส่วนงานสต็อกนะครับ จะนำไปเชื่อมต่อกับโปรแกรม Line นะครับ แล้วก็ Line OA นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Google Drive นะครับ เพื่อดึง report ออกมาในการทำแบบฟอร์ม เพื่อส่งให้ลูกค้าครับ
ก็คือปัญหาที่ได้รับคือความล่าช้าของการตรวจ report ในการทำงานที่เขียนเป็น paper นะคะ ข้อดีของการใช้ Kintone ก็คือเรามีสาขานะคะ ก็สามารถรวบรวมข้อมูลของเซลล์แต่ละท่านลงมาใน record ของบริษัทได้ค่อนข้างรวดเร็ว สามารถสู้คู่แข่งได้ตรงที่ว่าเราฉับไวรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเสนอราคาหรือด้านอื่นๆค่ะทำให้เพิ่มยอดขายให้กับทางบริษัทได้เลยค่ะ
และในอนาคตข้างหน้านี้เราก็เอาระบบ Kintone นะครับไปใช้กับแผนกสต็อกนะครับซึ่งไปควบคุมสินค้าจำนวนมากนะครับทีมช่างบริการก็ยังมีปัญหาเรื่องของการทำงานที่ต้องช่วย support แก้ไขปัญหาซึ่งระบบ Kintone ก็น่าจะเป็นระบบหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์เราเรื่องของปัญหาพวกนี้ครับ เจ้าของธุรกิจท่านใดนะครับที่ยังไม่มีระบบอะไรเลยในการทำงานแล้วฝาก Kintone นะครับไว้เป็นตัวเลือกในการทำงานนะครับซึ่งเป็นระบบที่ตอบสนองการทำงานได้ดีมากๆนะครับ